ก็เลยยันบ่คือเพิ่นน่ะนะ
บ่ต้องไปแปลให้ยากกันบ่เพิ่นเขียนให้เรียบร้อยแล้ว
แม่น เพิ่นเขียนให้เรียบร้อยก็เลยซื้อนำเพิ่นในนี่ค่ะ
อืม
ซื้อแล้วฝันบ่คะนี่ค่ะ
ครับผม
ซื้อแล้วฝันดีอยู่ค่ะ ฝันว่ามีคนเอาทองมาให้
ม
ว่า
จ้า
า
ก็
คือว่าฝันดีคักแท้
ฮะ ซื้อเลขสองโตแม่เจ้าค่ะ ซื้อที่เพิ่นเขียนไว้ให้ในนี่แหละก็ยัน
โตใดก็คะ
นี่นะคะก็ได้อ่านไว้ว่าวันที่ 5 เมษายนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครบรอบ 82 ปีใช่ไหมคะ
ก็82
วันที่ 14 เมษายนกระทรวงการคลังครบรอบ 146 ปีเจ้าค่ะ แล้วก็เลขที่ตั้งของกองสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
359 แต่ว่าได้ซื้อ 46 กับ 28 ไว้
46 กับ28
อืม
ฝัน
ไว้
สี่
ว่าเขาเอาทองมาให้
อืม
กับ
ได้หลายบ่คะ
ฮะ
ได้หลายค่ะบ่ทอง
ก็ได้หลายเติบหนึ่งอยู่
ซื้อ46กับ28ไว้ฝันว่าเขาเจ้าเอาทองมาให้
จ้า แม่นแม่น
แหม
ฝันว่าเขาเจ้าเอาทองมาให้แต่บ่รู้ว่าอันมันสิได้หรือบ่ได้เฮาก็บ่รู้เนาะเพราะว่าคนบอกอยู่อุดรแหมคนหมุนเพิ่นอยู่บางกอก
ค่ะ
<laughs>
ครับผม
<laughs> เป็นแค่แนวทางแม่นบ่คะ
สโลแกนนะคะ มันเป็นแค่แนวทางคนมักตัวเลขเนาะค่ะเนาะถืกบ่ถืกเฮาบ่จัก แต่ว่าซื้อไว้ก่อนน่ะนะ
อันชูอยู่นี่เกี่ยวบ่ครับ
ฮะ
อันถืออยู่นี่
แหม
มีส่วนบ่
ก็จะบ่ออกสาม <laughs>
<laughs>
จะมาว่าเป็นจังซั่นเนาะบัดนี้เนาะ
มี เออแน่มีส่วนบ่เนี่ย
นี่เห็นบ่
อืม
อา
แต่30 อ้อยต้อย
อืม
แต่ว่า 59 59เบิดแล้วแม่นบ่
ไอ้ 30 ฮะ
59
บ่เหลือค่ะนอนเบิดตั้งแต่อยู่ในมุ้งเลยค่ะ
เหลือ เหลือซ้ำนี่แหล้วของ
อืม
แม่น
เจ๊จินดาฟาดบึ้มโอ้ฟาดบึ้มอีหลี
จ้า
เอ้า
เหลืออีกไม่กี่
อืม
แม่น
ชุดแล้ว
เลขเจ้าคือขายดีแท้เหลือส่ำนี้หนึ่งบ่เจ้
ฮะ เอาก็ยังว่าเหลือแต่รางวัลข่อยก็ยังว่าซั่น
ที่แน่ซื้อ64กับ28
64กับ28ไว้อะค่ะ
แล้วก็ฝันว่าได้เงินได้ทองทันทีเลย
ฝันว่าได้ทอง
ฝันว่าอั่นแฟนก็ฝันค่ะ
ครับผม
แฟนก็ฝันบู๊มีคนเอาทองมาให้เจ้าของ
โอ้
เออ
ว่าซั่นแม่มันสิบ่ถูกเลขบ่ว่าซั่น
อืม
อื
<laughs> นะคะ
มฝันดีแล้วเจ้
จ้ะฝันจั่งซั้น
เนาะ ถูกแล้วถูกแล้ว
แล้วก็ฝันว่าได้ไปอาบน้ำไปอาบน้ำแล้วก็ไปกินไปฟ้อนไปรำก็บ่รู้ว่ามันสิแม่นบ่
อืม
ความฝันมันรู้สึกว่ามันดีเนาะ
ไปฟ้อนก็สิบ่ดีอยู่บ่
เออ
ร้องไปรำนี่แหมเจ๊
ฮ้วย ถูกบ่ถูกเราก็ม่วนไว้ก่อนน่ะวะ
อืม
เออเนาะ
คนมันมักเนาะเออเพราะว่าหยัง
<laughs>
เราก็บ่รู้ว่าอันไหนที่เรามักเราก็ซื้อไปไว้ย้านเพิ่นอั้นย้านเพิ่นบ่ขายให้เราเนาะ
ครับผม
ไม่ฉะนั้น เราซื้อไปแล้วเราฝันดี ก็คิดว่า ซื้อไปแล้วก็คิดว่ามันแม่น
อืม
มันใช่จ้ะ แต่ว่า ก็มีคนส่งตัวเลขมาอยู่เดะ
อืม
ว่าให้ เขาเจ้าว่าคันบ่ถูกให้ตีนเหยียบปากเขาโลดแหมจักแม่นข้อยมัก <laughs>
เออ
โอ้เขาเจ้าว่า
เขาเจ้าส่งมา
อืม
คนที่ส่งมาให้บ่ครับ
ให้ข้อย แม่น
เพิ่นส่งมาตัวใดคะบัดนี้
ว่าคันบ่ถืกให้เหยียบปากติ
อะ
บอกได้บ่คะเป็นแค่แนวทางได้บ่
ไสน้ออั่นเอากระดาษมาจดมาจดมันดู
กระดาษ
อืม
นี่เพิ่นส่งมาตั่วนี้
กระดาษ
เพิ่นว่าอั่นคันบ่ถูกก็ตีนเหยียบปากเพิ่นโลด
มา
<laughs> จะมาจดแหม
นี่บ่เอ้าอยู่ใน รถเอาบ่โอ้
นี่เออนั่น เออ
เจ้าจดเอาทำไม
นี่ปากกา
นี่
โอ้จดออกมา
อืม
ให้เจ้ต้นนอจัดจดให้ <laughs>
คิดกระจายอยู่สูงสูง
นี่เขาส่งมาหาข่อยเด้อมันมืดแหม
มีหลายตัวบ่เจ๊
มันมีสี่หางหนึ่ง นี่ค่ะ
บ่ได้เหยียบทั้งเหยียบทั้งกระทืบผมเนาะบาด
นี่ จดไว้เด้อสูตรเด่นนะข่อยสิอ่าน
นี่แค่ๆอย่างเงี้ย
สูตรเด่นล่างเพิ่นว่า
ชูดเด่นล่าง
โอ้ย
เอา
เออ อันนี้คือเป็นแนวทางนะคะถือบ่ถือเฮาบ่จักแต่ว่าเพิ่นส่งมาให้เพิ่นบอกว่าคันบ่ถือก็ตีนเหยียบปากเพิ่นว่าป๊าที่โตข่อยก็คือมักแท้เขาว่า
อืม อืม อ่ะตัวได้เจ๊
อืม
เออสูตรเด่นล่างเพิ่นว่า
อืม
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
46
อ้าว มันก็ตัวเดียวกับของเจจ้ะน่ะ
46
แล้วก็47
อืม
47
เพิ่นวงกลม47ค่ะ
อืมวงกลม 47
โอ้เพิ่นเน้น 47
แม่นแล้วก็48 49 41ส่ำนี้
48 49
แสดงว่าเพิ่นมั่นใจ
41
41
เพิ่นมั่นใจสี่ล่าง
จ้าเพิ่นว่าเลขของเพิ่นเข้าคู่งวดเพิ่นว่า
โอ้รูดสี่
นี่เขาสู้งวด
ซั่น
แสดงว่าเพิ่นยื่น4
จ้ะ
แต่ว่าวงกลม
มาเป็นเลขลางบ่เป็นเลขลางบ่เจ้
วงกลม
เป็นเลขล่าง
เลขล่าง
เพิ่นส่งมาแต่
เป็นเลขลาง
เลขเพิ่นมันสิเข้าแต่ข้างล่างเพิ่นว่าซั่น
เพิ่นท้าทายมาเลย
เคยเข้า
เพิ่นท้าทายมาเลยคันบ่ถือก็ตีนเหยียบปากเพิ่นโลดเพิ่นว่าแหมข้อยก็ว่าสิลองเบิ่งก่อนนะเขาว่า
แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเลขต้องถือคันบ่ถือเพิ่นสิถูกเหยียบ
เหยียบหลายหลาย
<laughs>
เลขต้องถือให้ได้
เพิ่นว่า
อืม
พี่น้อง FC อยู่ในช่องหลายอยู่
เพิ่นโทรมาเนาะฮ้วยก็นำตัวเฮาว่าซั่น
อย่าว่าเด้อของผม200,000กว่าพุ่นเด้อ FC ผม
แต่ละช่องหลายอยู่เด้อค่ะ
อืม
FC
เสียสิครบ 200,000
ถืกหลายตีนอยู่เด้อค่ะคันบ่ถืก
เนี่ย
เออ
เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะฮ้วยข้อยมักคนคู่เนาะข้อยก็ซื้อไปเลยโลด
บ่ แม่นโอ้
อืม
ผมสิได้จับ
นะคะ
จัด
ไปคือกันล่ะซั่น
จัดตามคำครูเตี้ย
แนวทางเพิ่นส่งมาให้เกจินดานะคะ
จัดตามคำขู่เลยหั้นเดะ อันเดะ
แค่ล่างนะคะ
คันบ่มั่นใจเขาเจ้าก็บ่กล้าเว้าดอกเนาะ
ล่าง
แม่เพิ่นว่าเพิ่นถูกมาซุงวด
เลขสองตัวล่างถืกทุกงวด
แม่นครับ ต้อง
สูตร
มั่นใจ
แม่น
คำนวณของเพิ่น
หลักสี่นะคะ
47วงกลมไว้ว่าซั่นว่า
47 วงกลมไว้
เน้นๆ 47
เว้าแล้วก็เข้าใส่ผมนะผมมักๆคันว่าเลข4 งวดนี้
ล่าง 46 47 48 49 41นะ
เออ
คันว่ามี 4
คะพี่น้องจดไว้เด้อค่ะเด้อ
ข้อยรูด4เลยแต่ว่าข้อยนำแล้ว 4อะ 49
เพิ่นว่าบ่ถืกตีนเหยียบปากเลยพะนะ
รูดเลย
46
เจ๊จินดาพาวานะคะ แอดมินบ่
<laughs> เพิ่นก็เพิ่นโทรมาว่าจั่งซั้นเนาะ
แอดมินบ่ได้เว้าเองนะคะ
แต่เพิ่นว่าคันถูกนี่ขอค่ากาแฟเด้อบ่ยากเขาว่าซี้แหละ
อืม
บ่ว่าแต่กาแฟแล้วแม่นบ่
อืม
ข้อยสิเอาฮอดอัน
มันต้องสามใบเจ๊
แล้วโอนกินในพร้อมบ่
สามใบเลยจะหยิบให้
โอวัลตินพร้อม ผู้เฒ่าแหมเพิ่นถูกทุกงวด้
ครับ โอ
เพิ่นว่า
เป็นเลขอีหยังเพิ่นเป็นเลขสูตรเพิ่นหรือว่าเลขเพิ่นฝันโอ้เป็นเลขสูตรเพิ่นนะครับ
เป็นเลขสูตรเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซั้นงวดมึงแล้วเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
จ้า
อัน หาหางนี่ซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างบ่เจ้
เพิ่นบอกว่าล่างเพิ่นว่าจั่งซั้น
เพิ่นบอกว่าลางบ่
อ๋อ
เพิ่นว่า
บ่สิบอ่ะ ไม่เศร้า
อ๋อเพิ่นให้ตารางมาแต่ว่าโตเพิ่นถืกทั้งบนทั้งล่างหมด
เจ้ขึ้นมักน้ำเพิ่นบ่ครับนี่เจ้ขึ้นมักน้ำเพิ่นบ่
แม่ ว่าเขามักเลข4เนาะข้อยก็จัด4ไปแล้วเดะ
โอ้มีแต่สีอ้อยใต้คือกัน
เออ 4อ้อยต้อยคือกัน
ลาก็รูดสีนี่มันบ่เบิ่งเนาะ
แม่น ของข้อยมัก4แล้ว4แล้วก็4
<laughs>
แล้ว
เออ
แดงจึงครึ่ง
แน่
นี่เนี่ย46ล่ำไปแล้วฟันในท้องพร้อม
เห็นบ่
โอ้อีก10 บาทบ่สามใบ
อีหยัง
แท้แล้วใบละ110
เอออันบ่เป็นหยังไงรางวัลให้เจ้า
เออเอาทิป10 บาทซั่นเจ้าให้ข่อยนะทิป10 บาท <laughs>
นะคะเนาะ
เออ
ครับผม
มักกะจัดเด้อค่ะเด้อ
อืม
แต่ว่าคันบ่ถืกมาอย่าด่ายายจินดาเด้อค่ะเด้อ
อย่าว่าอีหลาได้อที
แม่นอันนี้คือเฉพาะคนมักเลขแล้วก็มักซื้อเลขค่ะ
<laughs> อืม
มันก็ต้องมีถูกแล้วก็มีผิดมีก็ต้องมีล้มแล้วก็มีลุกค่ะ
มาเว้าสู่กันฟังซื่อ
ครับผม
อืม
แม่นแต่ว่าสโลแกนมักก็จัดขัดก็ผ่าน
อืม ครับผม
อืมเอาใครอยากจวดก็จวด
นี่ก็คือ
ไผอยากจวดก็จวดบ่มักแล้วก็บ่ต้องเบิ่งดิฉันค่ะ
<laughs>
<laughs>
ส่ำนั้นตั่วเนาะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
จ้าขอบคุณนะคะรวยๆนะ
ค่ะค่ะ
คลิปนี้ก็
จ๊ะ
อา
จ้า
ขอบคุณแนวทางของเจ๊จินดานะ
เออ
จ้า
ครับเด้อ
ย้ำให้กันนะคะตัวที่ว่าเจ้ซื้อแล้วฝันว่าได้ทองมีตัวใดก็คะ
อ๋อมี28กับ46ค่ะ
สองหางนะคะ 28กับ 46
จ้าสองหางค่ะ เพราะว่าเพิ่นเขียนบอกในลอตเตอรี่ก็เลยซื้อไว้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่ำนั้นน่ะค่ะ
ครับก็ตามนี้แล้วพี่น้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
มันกัน
สำหรับ
อันนี้นะคะบ่แม่นว่ามันหลายโตเด้อค่ะเด้อมันเวลาเราสิซื้อเราต้องคิดซะก่อนว่าอันใดเรามักอันใดเราบ่มัก
จ้ะ
เพราะว่าเงินมันอยู่ในกระเป๋าของคุณนะคะดิฉันไม่ได้บังคับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะจวดค่ะ
ค่ะ แนวทางเจ๊จินดานะคะ
จ้ะ
เพิ่นเลขเจ๊จินดาก็มีแค่28กับ46เนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นก็ฝันว่าได้ทอง แต่ว่าแนวทางที่เพื่อนเพิ่นส่งมาให้เป็นเลขล่างล้วนๆก็คือ46 47 48 49 41เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าบ่ถูกมาตีนเหยียบเลยว่าซั่น เพิ่นส่งมาให้แอดมินก็สิส่งให้ก็สิให้เห็นแป๊บๆนะคะ เห็นโชว์ตัวเลขโดนบ่ได้นะคะผิดกฎ YouTube ค่ะ 46 47 48 49 41 ล่างอย่างเดียวนะคะ วงเล็บไว้ก็คือ 47 ตัวเน้นของเพิ่นนะคะ ของเพื่อนเกจินดาส่งมาให้ เพิ่นว่าบ่ถืกก็ มาเหยียบได้เลย อันนั้นเป็นคำเว้าเพิ่นเว้ามาเราก็เว้าตามนะคะ เป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าของเกจินดาจริงๆคือ28กับ46นะคะที่ว่าเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นฝันว่าได้ทองนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ